내 사랑아, 오 그대는 어디 가고 없는지.
ถวายอาหารพระนะคะ พระสังฆาธิการค่ะ ท่านก็มาประมาณ 50 รูป เพราะท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน มาให้ปฏิบัติธรรมนะคะ และที่พุทธสาวิกาก็ได้ถวายอาหาร
ค่ะ มาถึงพุทธสาวิกาแล้วนะคะ ภัตตาหารมื้อเพลสำหรับคณะพระสังฆาธิการที่เข้าร่วมปฏิบัติธรรม 50 รูป จะเดินจากสวนธรรมหลวงพ่อสดถ้ำพุหวาย มารับภัตตาหารมื้อเพลที่นี่ค่ะ โดยท่านแม่ชีนลินรัตน์ สุทธิธรรมวิทย์ ปรารถนาจะสร้างทานบารมี จึงได้จัดเตรียมภัตตาหารเพลไว้ถวายในทุกๆวัน ตลอดระยะเวลาของการปฏิบัติธรรม 15 วันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีลาบข้าวเหนียวกับผัก แล้วก็มีหลนค่ะ หลน แล้วก็มีขนมจีนน้ำยา นะคะ แล้วก็มีข้าวต้มมัดกล้วยบัวชีผลไม้ต่างๆนะคะ ก็มีผู้มีจิตศรัทธาได้มาร่วมบุญนะคะ ถวายให้พระสงฆ์ที่ได้มาธุดงค์50 รูปนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ สาธุค่ะ ท่านทำด้วยใจทั้งแม่ชี นะคะ ทั้งญาติธรรม ทั้งผู้กัลยาณมิตรคณะ เพื่อนๆต่างๆนะคะ โมทนาสาธุค่ะ
저 산 너머로 바람이 분다.
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย กิจอันใดที่ศาสดาผู้แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย เราได้ทำกิจนั้นแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายอย่าได้เป็นผู้เดือดร้อนใจในภายหลังเลย ห่มผ้าบังสุกุลนะ อยู่โคนไม้นะ ฉันยาดองดื่มน้ำลูบหน้า พอบวชอุปัชฌาย์ต้องให้ทันที แสดงว่าสำคัญมาก
เมื่อพระสังฆาธิการรับถวายภัตตาหารเพลเรียบร้อยแล้ว ก็จะเดินกลับไปยังสวนธรรมหลวงพ่อสดถ้ำพุหวาย เพื่อฉันภัตตาหารเพลที่นั่น จากนั้นพักผ่อนตามอัธยาศัยสักครู่หนึ่ง จึงจะรวมตัวกันเพื่อปฏิบัติธรรมในภาคบ่ายต่อไป
The time that grips us
พระสงฆ์เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ผู้ที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมกัน โดยเฉพาะผู้ที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมให้เต็มที่ เพื่อให้หมดกิเลส เพื่อให้กายวาจาใจบริสุทธิ์ผุดผ่องขึ้นมา ผู้นั้นเรียกว่าเนื้อนาบุญ ซึ่งผู้ที่จะเป็นเนื้อนาบุญได้อย่างนี้ ก็มีแต่พระภิกษุ หรือในสมัยพุทธกาลก็มีพระภิกษุณี ถ้าจะหย่อนลงมาอีก ก็เป็นนักบวชที่เป็นสัมมาทิฏฐิ อย่างนี้จึงเรียกว่าเป็นเนื้อนาบุญ ถือว่าท่านที่มุ่งความบริสุทธิ์เหล่านี้ เปรียบเสมือนนาที่ปลูกข้าว แต่ว่าครั้งนี้ปลูกบุญลงไปแทน โดยญาติโยมที่มาทำบุญด้วย เป็นผู้ปลูกลงไปในเนื้อนานี้
The smallest thing would be sufficient.
ดูว่าเช็ดไปเนี่ยมันอยู่กับปัจจุบันนะแต่ปกติใจเราเนี่ยสมมติฝันปั๊บใจไปโน่น อย่างเงี้ยมันร้อนร้อนไงไม่ช่วยไม่ได้ ไม่ให้มันร้อนเอาสติหรือว่าทำหน้าเตานี่แหละจริงๆไม่จะพูดเล่นนะเนี่ย เราอย่าให้เป็นเล่นตัวนั้นอ่ะเดี๋ยวไม่ทันโอ้ยฟุ้งซ่านแล้ว มันทันก็ทันไม่ทันก็ช่างเป็นไรล่ะ
ท่านเจ้าคุณพระเทพปริยติสุธี เมตตาไปโปรดแม่ครัวที่มาช่วยเหลือในการทำอาหารด้วย สร้างความปลื้มปิติยินดีแก่ผู้ทำงานเป็นอย่างยิ่ง
To upset our plans.
การทำงานมีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์เป็นอย่างมาก อาจกล่าวได้ว่าการทำงานเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ปฏิบัติมากกว่ากิจกรรมใดๆในการดำรงชีวิต ทำให้คนส่วนมากจมอยู่กับการใช้ชีวิตในการทำงาน ทำให้สภาพร่างกายและจิตใจอ่อนล้า โดยเฉพาะสภาพจิตใจ ซึ่งมักได้รับผลกระทบเกิดปัญหาในการทำงานต่างๆนานา เช่นเรื่องงาน เพื่อนร่วมงาน และเจ้านาย หรืออาจจะมีมากกว่าที่กล่าวมาข้างต้นนี้ก็เป็นได้ แต่หากว่าเราคิดเสียว่าการทำงานนั้นๆคือการปฏิบัติธรรม มีสติรู้สึกตัวอยู่ทุกขณะที่ทำงาน เราก็จะสามารถทำงานได้อย่างมีความสุข โดยไม่รู้ตัวเลยทีเดียวค่ะ สำหรับใน EP 6 นี้ หลวงพี่มะเหมี่ยวต้องขอจบการดำเนินรายการไว้เพียงเท่านี้ก่อน เราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สัญญาค่ะว่าจะมาตัดคลิปใน EP 7 ให้รับชมกันแน่นอนค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำงานนะคะ เจริญพรค่ะ
อิมานิมะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต
I am, whatever I do.